ไม่ใช่เล่นๆ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาบุกกันที่ตลาดไทยค่ะ ตอนนี้พี่อยู่ที่ตลาดไทยนะคะ กับงานพาณิชย์สั่งลุยลดราคากินเจนั่นเองเดี๋ยววันนี้จะพาไปบุกนะคะ เพราะว่าเขามีการลดราคาสินค้า อุปโภคบริโภคเกี่ยวกับเจเยอะแยะไปหมดเลยที่สำคัญมีอาหารปรุงสุกเจด้วยค่ะทุกคนพาณิชย์และกรมการค้าภายในเขาจัดใหญ่จัดโตกันอีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวไปบุกตลาดไทยกันค่ะ ว้าว กินเจปีนี้นะคะ ราคาประหยัดแน่นอนได้วัตถุดิบที่คุ้มค่าค่ะ เพราะว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ เขารวบรวมผู้ประกอบการทั้งหมดนะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้ามาลดราคากันแบบจุกๆค่ะอย่างนี้เลย นี่ผักกาดกระป๋องนะ นี่ลดราคา 70% ค่ะทุกคนค่ะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างท้องถิ่นทั่วประเทศนะคะ นี่คือหมวดแรกคือหมวดวัตถุดิบเจ มีลดทั้งหมด 5 หมวดด้วยกันเดี๋ยวพี่พาไปดูค่ะ ได้วัตถุดิบเจกันไปแล้วเราก็ต้องมาหาซอสปรุงรสใช่ไหมคะในหมวดที่2นะคะหมวดซอสปรุงรสนะคะลดราคาสูงสุดถึง 50% ค่ะทุกคนค่ะซอสที่ลดราคานะคะ ก็อย่างเช่นเต้าเจี้ยวซอสปรุงรสซอสถั่วเหลืองนั่นเองค่ะโอ้โหจุกๆเดี๋ยวขอช็อปก่อนค่ะ กินเจอิ่มบุญแต่ถ้ากินเราอ่ะอิ่มใจนะคะ อยู่กับเราไม่ต้องกลัวอดแน่นอนนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะตุนแล้วก็สต็อกของให้เต็มตู้เย็นเลยเธอเพราะว่านมถั่วเหลืองนี่นะคะเขาลดราคาอยู่ในหมวดที่3ค่ะนั่นคือหมวดอาหารสำเร็จรูปนั่นเองค่ะนอกจากจะมีนมถั่วเหลืองแล้วก็ยังมีบะหมี่กึ่งด้วยนะคะกินเจปีนี้อิ่มอกอิ่มใจแน่นอน และหมวดที่ 4 ค่ะ อาหารปรุงสำเร็จนั่นเองนี่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีโปรตีนจากพืชแล้วนะโอ้โหเป็นนวัตกรรมที่ใหม่มากนะคะเคยชิมหรือยังนี่เลยเธอเนื้อบดจากพืชค่ะเทศกาลกินเจต้องตุนไว้เลยนะคะ
ซึ่งหมวดนี้เขาลดสูงสุดถึง 34% เลยแหละค่ะ
กินเจเขาให้กินผักแต่ถ้าอยากมีความรักให้ทักมาหาเราฮิว เขินอ่ะนี่คือหมวดที่ 5 ที่ลดราคานะคะนั่นก็คือหมวดผักแล้วก็ผลไม้สำคัญมากในเทศกาลกินเจนะคะซึ่งเราลดสูงสุดถึง 65% ด้วยกันค่ะ สำหรับใครที่อยากจะทานเจนะคะ แต่ว่าไม่อยากทำอาหารเองนี่เลยค่ะ อาหารปรุงสุกก็ร่วมลดราคากับเรานะคะ ในงานพาณิชย์สั่งลุยลดราคากินเจค่ะลดสูงสุดถึง 60% นะคะ และเมนูเจเนี่ยเริ่มต้นที่ 29 บาทเท่านั้นค่ะทุกคน
ซึ่งมีทั้งห้างค้าปลีกห้างท้องถิ่นตลาดสดตลาดกลาง แล้วก็ร้านอาหารธงฟ้าทั่วประเทศด้วยนะ ส่วนใครที่เป็นสายออนไลน์นะคะ ก็มีแพลตฟอร์มต่างๆเข้าร่วมด้วยค่ะ เช่น Robinhood Lazada ที่เขาแจกโค้ดส่วนลดกันแบบจุกๆไปเลยจ้า
สินค้าที่พี่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้นะคะ ซื้อได้ตามห้างท้องถิ่นแล้วก็ห้างสรรพสินค้าทั่วไป แต่ว่าหลาย ๆ คนถามว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดแบบบางทีอยู่บ้านไม่มีเวลาออกไปข้างนอก รถ mobile ของเราก็วิ่งไปหน้าบ้านคุณเลยค่ะ รถ mobile ของเรานี่นะคะ มี 100 จุดต่อวันนะคะแล้วก็เสริมผักรวมทั้งสินค้าเจ ไปในช่วง 10 วันเจ ตั้งแต่ 14 ถึง 23 ตุลาด้วยค่ะ นี่อย่างผักที่ลดสูงสุดนะคะ 53% ทุกคนกะหล่ำแล้วสินค้าทั่วไปที่ลดสูงสุด 50% ก็อย่างเช่นน้ำผลไม้นะคะ นอกจากนั้นยังมีสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นด้วยอย่างเช่น น้ำมันปาล์มข้าวสารน้ำตาลเป็นต้นนะคะก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ โอ้โหช็อปสะเพลินโอ้ยเหนื่อยมากเลยของน่าช็อปเยอะมากทุกคนค่ะ ถ้าเกิดใครอยากจะมางานพาณิชย์ลดราคากินเจนะคะ ที่ตลาดไทนะ มีตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ 23 ตุลาคมนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครไม่ได้มาที่ตลาดไทนะคะ ก็สามารถซื้ออาหารเจ อาหารปรุงสุกเจนะคะ สินค้าเจต่างๆ ได้ที่ห้างสรรพสินค้าที่ร่วมรายการแล้วก็ห้างสรรพสินค้าท้องถิ่นด้วยนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ขอไปช็อปอาหารเจต่อแล้วเพราะเดี๋ยวต้องเอาไปฝากที่บ้านค่ะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ ว้าว เสียง